แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นซอฟท์คุกกี้บราวนี่กันค่ะ เริ่มแรกนะคะนำดาร์คช็อกโกแลตนะคะลงไปใส่ในชามผสมสัก สี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ตามด้วยเป็นเนยแท้รสจืดนะคะ ยี่สิบ กรัม สองก้อนนั่นเองค่ะ ก้อนละ สิบ กรัมเนาะ แล้วก็วันนี้ดาร์คช็อกโกแลตเรามันค่อนข้างจะขมนะคะ เพื่อนๆจะใช้อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความขมมากหน่อยนึง แล้วก็ใช้ผงกาแฟอีกสักหนึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มความเข้มข้นนะคะ รสขมนั่นเอง ใครไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่เนาะ จากนั้นนำไปละลายด้วยไอน้ำนะคะ เราตั้งหม้อแล้วก็เอาชามตัวนี้ไปตั้งตรงปากหม้อนะคะ จนมันละลาย แล้วก็เราเอาออกมาคนให้มันละลายข้างนอกต่ออีกสักเล็กน้อย จากนั้นก็พักไว้ก่อนนะคะ เราจะไปเตรียมในส่วนของแป้งค่ะ วันนี้เราเปลี่ยนจากแป้งข้าวโอ๊ตเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใช้ ห้าสิบ กรัม ใครจะใช้แป้งข้าวโอ๊ตก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ถ้าใครอยากจะเพิ่มความหวานอีกนะคะ ก็ ก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ลองดูว่าช็อกโกแลตของเรามีความเข้มข้นแค่ไหนเนาะ แล้วก็กะกะเอานะคะ วันนี้ช็อกโกแลตขมก็จะใส่ประมาณนี้ เพราะว่าจะไม่ให้มันหวานมากนะคะ จะเน้นความขมเป็นหลัก ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาอีกสักครึ่งช้อนชา จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยนะคะ วันนี้เราทำไม่เยอะนะคะ มันจะเป็นแบบคุกกี้แบบซอฟต์นะคะ จะไม่ได้แบบ กรอบมาก คือข้างนอกจะกรอบๆ แต่ข้างในก็จะมีความนุ่มเนาะ แล้วก็จากนั้นนะคะ นำส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะ มาผสมกันเลย คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ มันก็จะเริ่มมีความเหนียวหนืดมากขึ้นนะคะ พอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะคะ ความ หวานไปอีกนิดนึงนะคะ ด้วยเป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ ใช้ประมาณสัก ห้าสิบ กรัมนะคะ ก็จะทำให้มันหวานขึ้นมาอีกเนาะ อันนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ได้หวานมากนะคะ เพื่อนๆก็ลองชิมดูได้นะคะ แม้ว่ามันจะยังมีไข่แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ชิมนิดเดียวชิมก่อนก็ได้ จากนั้นนะคะ เราจะนำไปแช่ช่องฟรีซประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ เขาบอกว่ามันจะทำให้คุกกี้ของเรามีความกรอบเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็เตรียมถาดเลยค่ะ ทาน้ำมันวางกระดาษไขนะคะ แล้วก็ ฉีดน้ำมันบนกระดาษไขอีกสักรอบหนึ่งวันนี้ใช้น้ำมันเป็นน้ำมันคาโนล่าแบบสเปรย์นะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆคือกระป๋องหนึ่งเนี่ยใช้ได้แบบส่วนตัวนะคะใช้ได้นานเป็นปีเลยนะคะคือเราใช้ไม่เยอะแล้วเขาก็บอกว่ามันศูนย์แคลอรี่เองนะคะคือเราเวลาฉีดแล้วก็เอาแค่พอมันทั่วกระทะนะคะแล้วก็ทำกับข้าวอะไรปกติแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านไปสัก แช่ไปเกือบครึ่งชั่วโมงได้นะคะลืมนะคะ <laughs> จากนั้นนะคะเราจะมาตักนะคะแล้วก็วางบนถาดเนาะ ใครที่มีที่ตักไอติมนะคะมันก็จะสะดวกง่ายหน่อยเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นช้อนตวงนะคะช้อนตดแล้วก็กดใช้มือกดกดเข้าไปแล้วก็แซะออกมาวางไว้บนถาดเนาะมันก็จะได้แค่ แค่เก้าชิ้นเองนะคะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบนะคะเราอบไม่นานนะคะประมาณสักสิบห้านาทีได้เนาะก็จะได้คุกกี้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เลยนะคะตอนวางเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อด้านในกันเลย นี่ค่ะด้านในก็จะเป็นนุ่มๆหน่อยนะคะส่วนด้านนอกดูเหมือนจะกรอบๆนิดนึงเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทำง่ายมากๆนะคะซอฟท์คุกกี้บราวนี่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ